ตำนานนั้นเริ่มต้นในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลอง แต่แล้วทุกอย่างกลับตาลปัตร
ออกไปสิ ออกไปสิ
ท่ามกลางความโอลหม่าน
หน้าชนหลังหน้าชนหลังกันอย่างเงี้ยครับ
ในความหวาดกลัวสุดขีด
ร้อนน่าสงสารคนร้องอะนะร้อนออกไปได้
พี่ไม่ต้องมาช่วยหนูหรอก พี่ไปดูข้างในเถอะ หนักกว่าหนูมาก
คืนนั้นลางร้ายเริ่มบอกเหตุตั้งแต่ความสนุกจะเริ่ม มีคอนเสิร์ตร่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย ภายในผับตกแต่งด้วยไม้กางเขนและโลงศพ
มันเป็นคืนเลี้ยงอำลาของผับแห่งนี้ มันเลยจึงต่างกัน มันเลยจึงต่างกัน อย่างอย่างสิ้นเชิง
มัจจุราชกำลังนับเวลาถอยหลัง